ทุกรัฐบาลนะนี่ผมไม่ได้โทษคุณเศรษฐา มาถึงก็บอกว่าจะลดภาระหนี้ครัวเรือนแต่ไปไปมาจบรัฐบาลหนี้ครัวเรือนเพิ่มขึ้น
ไอ้เงินดิจิทัลเนี่ยจะเป็นตัวชี้ชะตารัฐบาลเศรษฐาทวีสินที่มันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าที่ประกาศไว้เนี่ยมันสำลิดผลหรือไม่
ประเมินยังไง
คือ
ที่สอบผ่านนะฟังที่สอบผ่านกับสิ่งที่แบบนางท้าตายกำลังแก้ไข60 วันที่ผ่านมา ถือว่าเป็นการวัดพลังนายกเศรษฐาได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ โอ้เขาบอกว่าเนี่ยนะทำงานไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยทำงานทุกนาทีสิ่งที่ขออย่างเดียว
ขออะไร
ขอเวลาเพิ่ม
ขอเวลาเพิ่มจาก24 ชั่วโมงเนี่ย
ครับ
ทำยังไงอ่ะเวลามีแค่24 ชั่วโมง
เวลามีแค่24 ชั่วโมงถ้านายกขอเวลาเพิ่มขออนุญาตแนะนำท่านนายกนะฮะ
ทำไม
ว่าไปใส่นาฬิกาข้างซ้ายข้างขวา ถ้าดูข้างขวามี24ใส่ข้างซ้ายอีก24ได้48นะ
นี่เป็นคนตลกอะนะไม่ใช่นะ
คุณสมชายเป็นคนตลก
คนตลก ตลกเลย
แสดงว่านายกเนี่ยไม่เหนื่อยไม่เมื่อยไม่ล้ายังขอเวลาเพิ่มในการแสดงการชี้แจงแนวนโยบายของนายกรัฐมนตรีในวันพฤหัสนั้นน่ะ
ครับ
ถ้ามองแบบภาษาใต้
ภาษาใต้
นั่นคือการแถลงนโยบายแบบข้าวยำครับ ถ้ามองแบบภาคเหนือนั่นคือแกงโฮะครับ มันบอกเรื่องนึงคือการจัดกลุ่มจัดแนวทางการทำงานเนี่ยที่จะอธิบายกับประชาชนมันไม่เป็นกลุ่มไม่เป็นกลุ่มไม่เป็นแนว
คือหลักการเขาน่าจะว่า60 วันเอาเป็นนี้ก่อน
ครับ
แกงโงกแกข้าวยำไปก่อนแต่ไอหัวใจที่เป็นอ่อนไหวอ่ะเขาแยกออกมาไงเขาแยกไม่เขาแยกเรื่องดิจิตอลไง
จะต้องแยกออกมาใช่
ในความหมายของพี่โอนี่หมายความว่าการจัดลำดับประเด็นเนี่ยยังสับสนอยู่
ใช่เข้าใจ
ยังสับสนยังสื่อความให้ประชาชนไม่เข้าใจเช่นกลับไปกลับมาระหว่างเรื่องของแจกนู่นแจกนี่หรือว่าจะทำอะไรต่อนะยังสลับไปสลับมาเหมือนลำดับความสำคัญเนี่ยอาจจะไม่ใช่
ครับ คือในแง่ของประเด็นที่จะชี้แจงกับประชาชนผลงาน60 วันน่ะถ้าไปรวมขมวดทั้งหมดเราจะเห็นเรื่องหนึ่ง รัฐบาลเศรษฐาทวีสิน60 วันนั้นน่ะทำเรื่องปากท้องสำคัญที่สุด
แน่นอนครับ
อันนี้ชัดเจน
ถ้าไปสำรวจของดูนินาโพว่า2 เดือนที่ผ่านมาเป็นยังไงใช่ไหมคือถ้ารวมแล้วคนที่พอใจกับพอใจอย่างมากเห็นยัง50 กว่า
ครับ ก็ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์
50%
ประมาณ 50 กับ
พอใจและพอใจอย่าง
36.8 นะ
18 18.4 นะก็คือ
กับ 18.4 เนี่ย ปาไป50 กว่าเปอร์เซ็นต์
54
54
อันนี้ถือว่า
55%
55% น่ะ
ประชาชนเนี่ย เชื่อมั่นและก็เชื่อว่าพอใจที่ทำงานมา60 วันเนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่าถ้าเทียบกับตอนช่วงก่อนเลือกตั้งเทียบ
ครับ
ว่าที่ผู้แคนดิเดตนายกอ่ะ คุณเศรษฐาอยู่อันดับ3ใช่ไหม
อันดับ 3
ครับ
อันดับ3นะเทียบกับคุณพิธาคุณอุ๊งอิ๊งแต่ตอนนี้
แต่3แบบห่างๆนะตอนนั้นนะ
ใช่แต่ล่าสุดเพิ่งฟังผอ.นิดาโพให้สัมภาษณ์เนี่ยเมื่อวันศุกร์เนี่ย
ครับ ครับ
ครับ
เขาบอกคะแนนหลังจาก60 วันเนี่ยคะแนนส่วนตัวนะ คะแนนส่วนตัวตีตื้นขึ้นเยอะ
ก็แน่นอนนะฮะเพราะว่า
โอ้
พอเป็นนายกเนี่ยบารมีมันเกิดการออกข่าวมีทุกวันประชาชนจำได้ไหม
ครับ
จำได้ดิฮะ
จำได้
เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อมีการออกข่าวออกสื่อทุกวันเนี่ยภาพลักษณ์ต่อประชาชนก็จะเป็นการตอกย้ำ
ตอกย้ำใช่ไหม
นะว่าอ้าวมีชื่อคุณเศรษฐาตอนมาก่อนจะเลือกตั้งเนี่ยชื่อคุณเศรษฐาไม่ได้อยู่ในสารบบทางการเมืองมากนัก
เพราะคนโฟกัสที่คุณพิ
อืม
ถูกต้องกับคุณอุ๊งอิ๊ง
ธา องค์อิง
ใช่
แล้วพอเลือกตั้งเสร็จปั๊บก้าวไกลชั้นเลือกตั้งทุกอย่างโฟกัสที่คุณพิธา
ครับ ใช่2 เดือนนะ
และ ทิศทางสื่อพื้นที่สื่อก็บอกว่าเอาก้าวไกลจะตั้งรัฐบาลเป็นไง
ครับ
ก็หายไปแน่นอนครับถึงตอนนี้คะแนนส่วนตัวของนายกเศรษฐาตีตื้นขึ้น
ครับ
ก่อนที่จะบอกว่า60 วันที่แถลงมีอะไรบ้างต้องย้อนไปดูวันแถลงนโยบายเป็นหลักว่าตอนนั้นหลักของการแถลงนโยบายเนี่ยกรอบอะไรบ้าง
ครับ ก็ระยะสั้นกระตุ้นเศรษฐกิจเติมเงิน
อ่า
10,000 บาทยังนะวันศุกร์ที่ผ่านมาแถลง
อ่า ครับ
ครับแต่ว่า
เดี๋ยวมาดูรายละเอียด
จะดูรายละเอียดกัน แล้วก็กระตุกเศรษฐกิจให้คืนมาอีกครั้ง
วัน วัน
อันนี้ก็พยายามทำเรื่องท่องเที่ยว
อันนั้นระยะสั้นนะเอาเร่งด่วนครับเร่งด่วน
เร่งด่วน แก้ปัญหาหนี้สินพักหนี้ทำไปแล้ว
ทำไปแล้ว
อันนี้ทำแล้ว
นะฮะลดภาระค่าพลังงานทำไปแล้ว
ทำไปแล้ว
นะครับมีรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยยัง
อันนี้ยัง
ยังแต่ตั้งคณะทำงานศึกษาแล้ว
ไอ้คณะนั้นนะคือคณะยื้อเวลา
อ้าวอย่างน้อยก็บอกว่าทำ
นะครับ เอาละคือผมอะรู้จักการเมืองมา 30 กว่าปีรู้ว่ากระบวนท่านี้คือยื้อเวลาพี่โอนะทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการฟื้นฟูหลักนิติธรรมที่น่าเชื่อถือยัง
อืม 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 ยังครับ
ตอนนี้คนไม่เชื่อถือตำรวจที่ท่านเป็นประธาน
ยัง อืม อืม
ใช่ไหม
แต่ว่าพอเคสรถบรรทุกที่ในกรุงเทพนะ
ต่อมา
ครับ
เรื่องส่วยกลับมาพูดถึงอีกนะ
กลับมาพูดถึงอีก
แน่นอนเพราะมันไม่ได้ล้างอย่างจริงจังมันเปิดพื้นที่และเปิดโอกาสให้วิโรจน์แห่งก้าวไกลกลับมาอีก
อืม อืม
เนี่ยก้าวไกลกำลังเซเซนะได้เรื่องนี้แบบคนโฟกัสอีกนะโอ้
ครับ ครับ แล้วโฟกัสไปตรงเป้าที่ตำรวจเห็นไหมและตำรวจใครเป็นประธาน
กลับมาขยี้ ครับ
ท่านนายก
นั่นแหละ
อันนั้นระยะสั้นระยะเร่งด่วนระยะกลางระยะยาวเนี่ยแน่นอนการสร้างรายได้เปิดประตูการค้า
ครับ ครับ
อันนี้ยัง เจรจา FTA เนี่ยไอ้
ครับ
กำลังเดินหน้าไปแต่ยังไม่เป็นรูปธรรม
สิ่งหนึ่งที่เห็นคือเรื่องของการเอาต่างประเทศเข้ามาลงทุนเนี่ยนายกเป็นเซลแมนซะเอง
ใช่
ซึ่งจะรอดูความชัดเจนในการไปเอเปก
เป็นแมวเอง
เห็นบอกว่าจะไปเตรียมทำเซ็น MOU กับบิ๊กคอร์ประดับโลก
กับ
ใช่
ไอ้นี่น่าสนใจฮะเราดูเนี่ย
ครับ
วันอาทิตย์นี้นายกจะเดินทางนะครับ
สร้างรายได้
ต่อมาพัฒนาอุตสาหกรรมสีเขียวเทคโนโลยีชั้นสูง
นี่เดี๋ยวก่อนนะสร้างรายได้ อะไรนะสร้างรายได้เกษตรกรรมและประมงปศุสัตว์ตอนนี้หมูเถื่อนระบาด
ครับ ตอนนี้นายกก็จัดการหมูเถื่อนอยู่
อันนี้ก็แก้ปัญหาอยู่
ครับ
ครับ
60 วันเองอันนี้คือระยะกลางนะพี่ช้างระยะยาว
ครับ
สร้างรายได้ขยายโอกาส นี่ที่ดินทำกิน
ที่ดินมันก่อนจัดให้ใครจัดการแล้วเนี่ย
สปก.
แล้วก็ที่ให้ของ
ให้ผู้กองธรรมนัสไง
แล้วก็ที่เอาที่ดินของทหารใช่ไหม
ธรรมนัสไง
ครับ
อันนี้น่าสนใจครับส่งเสริมครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์นี้คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร
ใช่ใช่
ครับ
เป็นประธานแล้วเดิมนายกเป็นประธาน
แล้วครอบครัวพี่วีมี1ซอฟต์พาวเวอร์ยัง
เดี๋ยวกำลังหาอยู่ อะไร
ปฏิรูปการศึกษา
ครับ
ส่งเสริมงานวิจัยอันนี้ยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมแต่นั่นคือระยะกลางและระยะยาวในการสร้าง รายได้ขยายโอกาสครับ
การสร้างคุณภาพชีวิตเร็วตอนแถลงนโยบาย
พัฒนาหน่วยงานความมั่นคงกองทัพให้ทันสมัย อันนี้กำลังตั้งธงเดินหน้าไปเปลี่ยนการเกณฑ์ทหารเป็นสมัครใจอันนี้เป็นแนวนโยบายไปแล้ว
ลดกำลังพล
ปราบยาเสพติดยึดทรัพย์ผู้ผลิตและผู้ค้าอันนี้ตอนแถลงตอนชี้แจงแนวทางนโยบายนะนายกรัฐมนตรีพูดเรื่องนี้นะ
ปราบยาเสพติด
ปราบยาเสพติดด้วยการยึดทรัพย์ให้เร็วขึ้นนะ
และก็วันที่แถลง60 วันเนี่ยบอกว่าเป็นวาระแห่งชาติ
บอก ใช่เนี่ยไอ้เรื่องนี้แสดงว่าทำ
เปลี่ยนผู้เสพเป็นผู้ป่วยอาจจะเป็นเรื่องของที่คุณหมอชลน่านร่วมอยู่ด้วยใช่
อันนี้
5 เม็ด5
ไหม
ใช่
เม็ดบอกว่าถ้า5
5เม็ด
เม็ดเป็นผู้เสพ
แต่ต้อง1 2 3
แต่ต้องมีเงื่อนไขว่าต้องสมัครใจบำบัด
อันนี้ประชุมอยู่ อันนี้ประชุมกันอยู่ว่าตกลงจะเป็น5 เม็ดจะเป็น10 เม็ดจะเป็น2 เม็ดว่ากัน
เขาเคาะแล้วว่าเป็น5 เม็ด
5 เม็ด
อันนี้เสนอแต่ยังไม่ออกมาเป็นกฎกระทรวงนะครับ
ครับ
ต่อมาดูแลสภาพแวดล้อมอากาศที่สะอาดสำหรับทุกคน
แต่ตอนนี้กรุงเทพเจอ PM 2.5 เยอะมาก
อันนี้ มันเป็นระยะยาวที่ต้องทำวางแผนด้วยกันแต่ว่าวันที่ชี้แจงนโยบายว่าทำอะไรเนี่ยวันที่60 วันเนี่ยก็พูดเรื่องนี้นะว่าเจตนารมณ์ไทยเนี่ยต้องเป็นกรีน
ยกระดับ30 บาทรักษาทุกโรคตัวนี้
อันนี้ทำแล้ว
ในวันที่งานของเนชั่นนะ
ครับ
เวลเฮลนะ
ก็เขาบอกว่าตอนนี้ไม่ต้องมีบัตรเนี่ยใช้บัตรประชาชน
1 มกราเนี่ยนำร่อง4
ครับ
จังหวัดก่อนพอเมษานี่ได้หมดเลยบัตรประชาชนใบเดียวจัดการได้หมด
ครับ ครับ
30 บาทรักษาได้ทุกที่นะไม่ใช่ทุกโรงพยาบาลทุกที่นะนั่นสะท้อนว่าลดขีดจำกัด
เขาจะมีระบบ telemedicine ด้วย
ครับ
อันนี้
และก็แน่นอนครับแล้ว60 วันเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา
ครับ
นายกแถลงอะไรเมื่อกี้ทั้งพี่โอพี่ช้างบอกแล้วว่าหัวใจสำคัญเนี่ยอาจจะแถลงหลายเรื่องแต่ที่จับความได้เนี่ยที่นายกแบบค่อนข้างที่ซีเรียส
ครับ
คือเรื่องของปากท้อง
ครับ
นายกบอกเรื่องนี้ยังไงลองฟังดูครับ
เรื่องใหญ่ก็คือเรื่องของปากท้อง นะครับซึ่งรัฐบาลนี้เราพยายามอย่างเต็มที่ที่จะทำทุกเรื่อง นะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปากท้อง นะครับอะไรทำได้ เราจะทำก่อน
ครับ
แล้วก็จะทำอย่างไม่หยุดยั้งนะครับแล้วก็ไม่ลืมเหน็ดเหนื่อย นะครับผมว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยผมว่า ทุกๆภาคส่วนต้องเข้าใจก่อนว่าปัจจุบันเศรษฐกิจอยู่ในภาวะที่ไม่ค่อยดี
ครับ
นะเพราะฉะนั้นการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ นะครับเราเองเรา คำนึงถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน แล้วก็ทุกๆกระทรวงทบวงกรมรวมถึงข้าราชการทั้งหลายเนี่ยได้พยายามทำงานกันอย่างเต็มที่แล้วก็จะทำงานหนักต่อไป
ครับ
นะครับขอให้มีความอดทนแล้วก็ รับฟังความคิดเห็นของทุกๆภาคส่วน
ครับ
นะครับรัฐบาลนี้ก็จะพยายามเข็นงานออกไปให้ได้โดยเร็วที่สุดเท่าที่สามารถทำได้
ครับ
นะครับ
นั่นเป็นส่วนหนึ่งแต่ถ้าสรุปประเด็นออกมาเป็นเรื่องนะเรื่องแรกเลยมาตรการเร่งด่วนลดรายจ่าย
ครับ ลดรายจ่าย
อันนี้ทำไปแล้ว
ทำไปแล้วเรื่องลดค่าไฟนะและลดค่าน้ำมัน
ครับ
อันนี้ทำแล้วทั้งดีเซลแล้วก็เบนซิน
ครับ
ครับมาตรการระยะกลางลดหนี้นอกระบบหนี้นอกระบบยังไม่เห็นนะแต่พักเนี่ยมี
ตั้ง
นี่
แล้ว
นอกระบบในการชี้แจง60 วันนะนายกพูดชัดนะ
ครับ
ไอ้นี่แบบครัวเรือนและแต่ละรายที่เป็นรายย่อยจะเห็นผลในธันวาคม
อันนี้
ซึ่งตอน
อันนี้เขาตั้งแล้ว
นี่ในระบบพี่โอไอ้นี่ครัวเรือนนี่อะไรเงี้ยนะที่แบบพักเนี่ยนี่ระบบแต่นี่นอกระบบเนี่ยมันจะต้องไปจัดการนอกจากเรื่องการหาวิธีแปลงหนี้
ครับ ครับ
จากนอกระบบมาสู่ในระบบ
ซึ่งตอนนี้ขั้น่ตอนตอนนี้
นี เขาทำแล้วโดยการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งให้คุณ
กิติรัตน์
กิติรัตน์เป็นประธานเพื่อลดหนี้นอกระบบ
ก็ลองดูว่านี่นอกระบบพวก
ตอนนี้
ยังไม่เป็นรูปธรรม
นี้เนี่ย จะเป็นไงตั้งกรรมการมาแล้ว
นะ ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยนะ
ครับ
ก็ นายกแถลงเมื่อวันศุกร์บอกว่าเป็นรูปธรรมแต่ยังไม่เกิด
ครับ
ครับ
นะครับแต่ภาคเกษตร
ครับ
ให้ความรู้เรื่องการผลิตต่อไร่ต่อของพืชผลเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็ยังไม่ชัด
ยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมเปิดตลาดใหม่
เปิดตลาดขยายโอกาสใหม่ๆ
ไอเนี้ยน่าสนใจนะจริงมีการคนพูดถึงตลอดว่าตลาดต่อไปที่จะเป็นอนาคตเนี่ยคือตลาดแอฟริกาตะวันออกกลาง
ครับ เพร
ใช่
นะ
าะเราเนี่ยส่วนใหญ่น้ำหนักของการส่งออกเนี่ยไปทุ่มที่อเมริกายุโรปและจีน
ใหญ่ และไม่ใช่ของไทยเดียวที่มองนี้รู้สึกมี paper มีงานวิจัยออกมา
ครับ
มันมีงานวิจัยบอกว่าฝั่งแอฟริกาฝั่งตะวันออกสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคืออะไรรู้ไหม อาหารครับเพื่อการบริโภคอุปโภคแล้วไทยเนี่ยมีขีดความสามารถสูงสุด
เพราะฉะนั้นแนวนโยบายมาถูกทางแล้วครับแอฟริกา
ครับ
ครับ
ตะวันออกกลางตอนนี้เหลือแค่ขับเคลื่อน
ครับ ภาคท่องเที่ยวที่กระตุ้นมาเร็วเงินมาเร็ววีซ่าจีนทำแล้ว
อ๋อ
อินเดียยังใช่ไหม
อินเดียไปแล้ว
อินเดียแล้ว
ไปแล้ว
4 ประเทศนี้ไปแล้วครับ
สี่ประเทศไปแล้ว
ยกเว้นตม.
อันนี้ทำแล้วตม.6 นะ
คนรัสเซียเข้ามาอยู่ได้ฟรี30 วัน
อันนี้ทำแล้ว ครับ
จะ
สนับสนุนให้เมืองรองเกิด
เมืองรอง ตอนนี้เมืองรองเกิดก็โฟกัสอยู่3เมืองใหญ่ๆเช่นที่พังงาจะทำเป็นสนามบิน international ก็คือ
แต่
อันดามัน
มีข้อแม้นะ ห้ามลุกป่านะเพราะเคยมีบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
ที่อันดามันใช่ไหม
ที่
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 พังงา
พังงา
พังงานี่แหละ
นี่แหละ เสนอสนามบิน
ครับ
ที่ใกล้ๆภูเก็ตเนี่ยแล้วจะทำไปลุกพื้นที่ป่า
เพราะตรงนั้นจะทำสนามบินระดับนานาชาติชื่อว่าสนามบินอันดามัน
ครับ
ฝั่งทางเหนือมีลำปางลำพูนแล้วก็เชียงรายเป็นสนามบินล้านนา
นี่ นายกจะทำที่น่านที่ชี้แจง60 วันให้เป็น International Airport
แล้วก็ที่น่านอีกอันหนึ่งน่าน
ที่น่านนี่ง่ายขยายสนามบิน
นั่นแหละ
ขยายมีอยู่แล้วไม่ไปขยาย
ที่น่านจะ ขยายเป็นสนามบินนานาชาติแล้วก็ทำเป็นเมืองมรดกโลกนะฮะ
ครับ
อ้าวดูอะไรอีกที่
รถไฟความเร็วสูง
เชื่อมโลจิสติกอันนี้ยังไม่ทำแต่มีแนวคิดจะขยายจะลากเชื่อมจากโคราชไปถึงหนองคายโน่นนี่นั่นอันนี้ยังไม่เกิด
พี่โอ อันนั้นเนี่ย ในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ตอกหมุดไว้4 กิโลใช่ไหมที่โคราช
ใช่
ครับ
แต่เอาอย่างนี้ท่านนายก เอารถไฟความเร็วสูงที่เซ็นสัญญาค้างมาหลายปีเนี่ย ไปทำให้มันเกิดเถอะให้ทำให้ตอกหมุดก่อนนะไอ้รถไฟจาก3สนามบินเนี่ย
อ่ะ
ของ AEC อ่ะ
ถ้าไม่นั่นเนี่ยก็ต้องโละ
อืม
และประมูลใหม่ซะ
โอ้
เส้นโลจิสติก
ถูกผมโละผมฟ้องนะ
เส้นโลจิสติกเนี้ย
ก็ไม่ทำ
น่าสนใจตรงนี้ไอ้ที่ไปถึงจีนคือในการแถลง60
เออ ใช่ใช่
วันนายกเนี่ยนะนายกพูดถึงว่าภาคเกษตรเรารายได้หลักเนี่ยที่เปลี่ยนทุเรียนใช่ไหมทุเรียนเนี่ย
ใช่
จากข้าวเป็นทุเรียนเนี่ยทุเรียนเนี่ยคน
200,000 ล้านแล้วนะ
จีนเนี่ย200,000 คนจีนเนี่ย ทานทุเรียนเนี่ย7 กิโลต่อคนคนไทยเนี่ย5 กิโลต่อคนมาเลเซีย11 กิโลต่อคนแต่มาเลเซียปลูกได้ ถ้าโลจิสติกดีเนี่ยส่งไปทุเรียนไปจีนได้
ตอนนี้
คือแนวคิดนี้ของนายกรัฐมนตรีคือทำอย่างไรก็ตามที่จะร่นระยะเวลาในการขนส่งสินค้าและวัตถุดิบโดยภาคเกษตรของไทยไปถึงเป้าหมายให้เร็วที่สุด
ครับ
ตอนนี้พี่โอภาคเอกชนไทยเขาทำแล้ว
มี ที่ บริษัทมีบริษัทเนี่ย
บริษัทชื่ออะไรประมาณทานเอเชียอะไรเงี้ยนะเขาทำแล้วเขาทดลองขนพืชผลเกษตรรวมทั้งทุเรียนเนี่ย
ทุเรียนด้วยนะ
ใช้เวลา4 วันครึ่ง
จากตรงไหนจาก
จากแหลมฉบังนี่แหละ
เริ่ม อ๋อแหลมฉบังสตาร์ท
ไปนู่นเลยไปถึงจีนเลย
ครับ
4 วันครึ่งเหรอ
4 วันครึ่ง
4 วันครึ่ง
ก็เร็วนะ
ทีนี้เนี่ยก็เร็วแต่มันลดได้ตรงที่ว่าระบบการตรวจสอบหรือระบบการยกเข้ายกออกที่หนองคายเนี่ย
ที่ด่านไงที่ด่านไง
ที่หนองคายเนี่ย
อ๋อติดตรงนั้น
ต้องติดว่าตรวจบนรถเลยได้ไหมไม่ต้อง
อ๋
ยกตู้คอนเทนเนอร์ลง เอาตู้คอนเทนเนอร์ขึ้นแปล
ยกขึ้นออก
อ
ว่าท่านนายกสิ่งที่บางอันเนี่ยเอกชนทำได้ต้องไปจัดการภาครัฐให้อำนวยความสะดวกเขา
ไปแล้ว เรื่องการบริการเพราะการยกขึ้นยกลงเนี่ยถ้าคุมไม่ดีเปิดช่องอีกนะเปิดช่องอีกนะเปิดช่องให้พวกอีกนะ
ถูกต้อง เปิดช่องนะ
พี่วีประเด็นในเรื่องการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศอ่ะมันเป็นเรื่องความร่วมมือของประเทศที่เป็นคู่ค้าด้วยและทางผ่านด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นกระบวนหนึ่งที่ต้องทำก็คือว่าเจรจาร่วมกันกับประเทศที่เป็นทางผ่านและประเทศที่เป็นปลายทาง เพราะไม่งั้นนะเจอด่านเหมือนกันคือกักแล้วก็เน่า
นี่ พี่โอ ภาคเอกชนเขาไปเจรจาต่างประเทศแล้วเหลือแต่
เจ๊หมดแล้ว หนองคายนะ
ศุลกากรไทยอ่ะที่นายกคุ้มมาแหละ
นะ
อ่ะเรื่องของการเยือนต่างประเทศวันนี้อย่างที่บอกคือจับตาท่านนายกจะเดินทางวันอาทิตย์นี้
ต่อมา
ครับ
เอเปกให้จับตาการพบ13บริษัทยักษ์ใหญ่ของสหรัฐ
โอ้
ไม่ได้จับตาที่ประชุมใช่ไหม
จับตาตรงนั้นดีกว่า
ไปจับตาเรื่อง corporate ที่จะไป
ว่าจะมี MOU กับบริษัทยักษ์ใหญ่อะไรบ้างโดยเฉพาะจับตาเรื่อง Google กับ Microsoft ซึ่ง
Microsoft
Microsoft จะ
13 ประเทศเลยเหรอ 13
เห็นบอกว่า
13บริษัท
บริษัท
เทสลาด้วยใช่ไหม
เทสลาด้วยฮะเพราะฉะนั้น10โดยเฉพาะ Microsoft ที่จะยกฐานการผลิตมาวางที่ไทย Data Center ต่างๆพวกนี้นะน่าสนใจนี้จับตาไป
ครับ
นี่ครัวเรือนพี่โอโอ้โห
อันนี้ติดล็อกอยู่จะแก้กันยังไงต้องประชุมกันชุดใหญ่แหละเพราะว่าหนี้ครัวเรือนตอนนี้มันท่วมหัวเอาตัวกันไม่รอด
คือ อย่างนี้พี่โอทุกรัฐบาลนะที่ผมไม่ได้โทษคุณเศรษฐา มาถึงก็บอกว่าจะลดภาระหนี้ครัวเรือนแต่ไปไปมาจบรัฐบาลหนี้ครัวเรือนเพิ่มขึ้น
ใช่ไหม
ท่านนายกอย่าทำให้เกิดอย่างนั้นนะ
ตอนสิ้น ตอนหมดจบรัฐบาลลุงตู่เนี่ยหนี้ครัวเรือนไป 94% ต่อ GDP เราเท่าไหร่พี่โอ
18 ล้านล้านตอนนี้
18 ล้านล้าน 94% 94% ของ 18 ล้านล้านคุณ
ก็คือประมาณสัก
เห็นบอก
15 ล้านล้าน
กันนี่คิดเร็วนี่คุณ15 ล้านล้าน
15 ล้านล้าน
พี่วีมันต้องเข้าใจว่าที่มันพุ่งขึ้นอ่ะเราก็ต้องยอมรับสภาพความจริงนะวิกฤตโควิดอ่ะมันทำให้คนมีรายได้ลดลง
ครับ
จำนวนหนี้มันก็ต้องเพิ่ม
ตอนนี้ 91% ต่อ GDP นะตอนนี้ครับ
ต่อมา
ยาเสพติดเป็นวาระแห่งชาตินี่นายกแถลงเลย
แถลงอันนี้ทำ
มันทำงานร่วมกับที่กำลังคุยด้วยเรื่อง5 เม็ดยาบุ้งยาบ้านะเกี่ยวข้องด้วยปัญหาความเหลื่อมล้ำเราบอกตลอดว่าท่านนายกเศรษฐาเนี่ยก่อนเป็นนายกก็พูดเรื่องนี้ตลอด
เหลื่อมล้ำอะไรบ้าง
โอ้การเข้าถึงทุนการศึกษาโอกาสสิทธิในการเลือก
เอางี้ในเรื่องของความเหลื่อมล้ำนายกรัฐมนตรีตั้งธงรัฐบาลตั้งธงทำให้เห็นสักเรื่องหนึ่งเอาเรื่องนั้นให้เป็นรูปธรรมครับแค่นั้นคนก็จำได้แล้วครับเอาเรื่องเดียว รัฐธรรมนูญที่บอกว่าเหลื่อมล้ำเอาทำให้รัฐธรรมนูญมันกินได้อย่าให้ใครฉีกแล้วกัน ใครฉีกติดคุก
เกณฑ์ทหารแบบสมัครใจจะเห็นใน4 ปีนี้ใช่ไหม
มันเป็นแค่อันนั้นแหละทุกคนต้องเป็นชนชาติไทยต้องเกณฑ์ทหารต้องเป็นทหาร
สมัครใจไม่สมัครใจ
จะสมัครใจไม่สมัครใจเป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็น process ครับ
เขาบอกความเหลื่อมล้ำให้ดูที่ฐานเศรษฐกิจก่อนถ้าหลุดจากกับดักรายได้ปานกลางก่อนได้ไหม
ใช่
ตอนนี้เพื่อนๆเขาไปกันแล้วนะ
ความเหลื่อมล้ำมันอยู่ตรงนั้น
เรื่อง quick win ต้องวางออกหลายหลายตอนนี้หน่วยงานดู quick win พลังงานทำมาแล้ว quick win
ไอ้ความเหลื่อมล้ำแก้เรื่องเดียวนะ เป็นพระเอกเลย
คือ
แก้เรื่องการบังคับใช้กฎหมายของทุกคนเท่าเทียมกันได้ไหม เอาตรงเนี้ยชนะแล้ว
ความเป็นธรรมในความเป็นธรรม
มันเป็นนามธรรม
โอ้ย
ไม่มีฮะ
ทำให้มันชัดเจนครับตัวใหญ่ตัวเล็กโดนเหมือนกัน
จับตัวใหญ่จับปลาตัวใหญ่อันนี้คือ quick win ที่แต่ละกระทรวงเขาทำนะการพักหนี้เกษตรกรเนี่ย 2.7 ล้านล้าน
ฟรีวีซ่า ลดราคาค่า
กระทรวงของผู้กองมีอะไรบ้างปราบ
ไอ้นี่
ลักนี่เนื้อ
เนื้อสัตว์คุณชัยยาทำแล้วตอนนี้เนื้อหมูปราบแต่หาตัวขาใหญ่หมูไม่ได้นะหาไม่ได้ผมแนะนำเลย
นี่ก่อน
ไปนครปฐม
พี่โอก่อนคุณชัยยาปราบมีทะเลาะกันด้วยนะ
ทะเลาะไหม
ในกระทรวงอ่ะเพราะว่าคุณชัยยาไปบ่นว่าอย่างเงี้ยผมคุมกรมปศุสัตว์นะแต่ปรากฏว่า ข้าราชการไปรายงานว่าการไม่รายงานผม
เอา
ข้าราชการ
คือจะดูนะตอนแรกคนที่ไปมีบทบาทในการไปเปิดตู้ปราบหมูเถื่อนนี่นะคือผู้กองธรรมนัส
ผู้กอง
ว่าการ และคุณชัยยาไม่รู้หายไปไหนจนกระทั่งคุณชัยยาก็บอกว่าเฮ้ยมารายงานฉันตอนหลังถึงเห็นบทบาทคุณชัยยาอันนี้ก็เป็นปัญหาอยู่จนกระทั่งขอให้พี่อ้วนภูมิธรรมมาเคลียร์ จำได้ไหม
ผมว่านะเอาเรื่องหมูแก้ได้หาตัวใหญ่ให้เจอมันนำเข้ามาได้ยังไงไปฝากห้องแช่ห้องเย็นอยู่เนี่ย
พี่โอเนี่ยเดี๋ยว
ไม่รู้ตัวคนอีก
พี่โอรู้ไหมพี่โอเนี่ยเอาถามพี่โอพี่โอรู้ไหม
รู้
แล้ว
ผมรู้อยู่ที่นครปฐมขาใหญ่อ่ะ ไปหาตรงนั้นให้เจอ
<laughs> ผู้กองรู้ไหมคิดว่าตอนนี้
มีนักการเมืองอยู่อีสานอีกคนหนึ่งไปหาให้เจอ
โอ้โหนี่รู้หมดเลยนี่
รู้
<laughs> เพราะฉะนั้น <laughs> ว่าไปแล้วพวกเราเนี่ย
60 วัน
3 บก.เราเนี่ยประเมินยังไง
นะ อ้าวก็ต้องถือว่าคือ
ที่สอบผ่านนะฟังที่สอบผ่านกับสิ่งที่แบบนางท้าตายกำลังแก้ไข
สอบผ่านเนี่ย
ความมุ่งมั่น
ความมุ่งมั่นนี่ชัดเจนมาก
ลุยนะ
นายกบอกหลังจากได้รับพระบรมราชโองการ
อืม
ว่าจะทำงานไม่มีวันหยุดไม่มีวันเหน็ดวันเหนื่อย
เนี่ยดูกันนี่เอา
อืม
ทำ
นี่คุณจำเพิ่มอีกด้วยนะประกาศชัดนะขออยากได้เวลาเพิ่ม
ก็ผมให้นาฬิกา2
ก็นั่นไงก็
เรือน
ให้2 เรือนไปแล้วไง
เอาไปเลยความมุ่งมั่น
ตัดสิน
ตัดสินใจเร็ว
ไอ้กรณีที่เป็นวิกฤตเฉพาะหน้าเหมือนไฟไหม้บ้านอยู่น่ะเรื่องปัญหาเศรษฐกิจปัญหาปากท้องนี้แก้หนี้เนี่ยจัดการไปแล้ว
ครับ
และผลกระทบจากสงครามอิสราเอลฮามาส
ผมได้ยินเสียงกระซิบจากตึกไทยคู่ฟ้า
ว่า
ได้ยินเสียงกระซิบบอกว่านายกสั่งเช้าจะเอาเย็นจะเอาบ่ายเลยแล้วเขาบอกว่านายกต้องเข้าใจข้าราชการหน่อยนะ
ใช่ นี่ผมว่านะไอ้ที่สอบผ่านนะ
เอามานั้นเลย
ใช่
คือการตัดสินใจที่จะแก้ปัญหาแบบฉับพลัน
ครับ
แต่ตอนนี้ปัญหาเรื่องสงครามนะผมว่ายังมีปัญหานะนายกอย่าวางใจนะ นี่ทีมการต่างประเทศต้องบุกอิสราเอลแล้วต้องไปประจำการอยู่ที่นั่นแล้ว
ตอนนี้ได้ข่าวว่าเขากระทรวงต่างประเทศเขามั่นอกมั่นใจว่าไม่เกินปลายเดือนนี้
ครับ
จะได้ข่าวดี
เอางี้
เรื่องการปล่อยตัวประกัน
พนันกับผมไหม
ผมไม่พนัน
คนไทยจะหายไปจากสารระบบประมาณ500 ถึง 800 คนอ่ะ
ทำไมอ่ะ ที่ไหนที่
ไม่มีทะเบียนไม่รู้ไปอยู่ไหนเนี่ย
เป็นแรงงานผีไง
เห็นไหมล่ะ
ต้องบอกว่าแรงงานไทยที่เป็น record มีตัวเลขชัดเจนเนี่ยที่อยู่ในอิสราเอลเนี่ยก็คือ 30,000 คนแต่เขาก็ยอมรับทุกคนยอมรับว่าไปที่ไม่มีเท่า
ประมาณ 30,000 คน ว่า อีกเท่าตัว
นี่พี่วี
ตัว
รัฐบาลนะและกระทรวงการต่างประเทศภารกิจคุณสำคัญที่สุดตอนนี้คืออะไรรู้ไหม ทำให้คนไทยที่อยู่ในฉนวนกาซาที่อิสราเอลนั่นแหละปลอดภัยมากที่สุดครับ
มัน
ไม่ใช่เรื่องอื่นครับ
อันนี้ผมเห็นใจรัฐบาลนะ
มันบาง
มันแบบว่าปัจจัยภายนอกกำหนดมากสิ่งที่เห็นความตั้งใจแล้วเห็นความตั้งใจผมได้มีโอกาสไปดูและคุยกับกระทรวงต่างประเทศ
ไปที่ฮามาสไป
ไม่ได้ไปหมายถึงว่าดูไปตรวจสอบดูนะ
ไปที่ฮามาสเหรอ
อ๋อใช่
เห็นความตั้งใจ เห็นนายกเองก็ตั้งใจ
ครับ
นะและก็เห็นท่านรองนายกและรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยท่านไปอิหร่านนะแต่ไปอิหร่านเนี่ยคือไปคุยฮามาสที่อิหร่านนะเพราะอิหร่านเนี่ยเป็น
รัฐมนตรี
center และเข้าใจว่าการจะปล่อยตัวประกันถ้าจะเกิดขึ้นตามความมั่นใจของกระทรวงต่างประเทศในสิ้นเดือนนี้นะน่าจะไปปล่อยที่อิหร่าน
ต้องปล่อยที่นั่น
เอาละถือว่าทำงานครับแต่บอกว่าภารกิจตรงนี้จะสอบผ่านไม่สอบผ่านเนี่ย
ครับ
คือการดูแลคนไทยที่ไปอยู่ที่นั่นให้ปลอดภัยที่สุดครับนี่คือจุดใหญ่ครับ
ไอ้นั่นเป็นหน้าที่ครับ ก็อย่างพี่ช้างบอกมันมีหลายตัวแปร
ครับ
อันที่3ที่จะถือสอบผ่านคือหลายโครงการเริ่มนับหนึ่งแล้ว
ครับ
นับหนึ่งเช่นเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์
ซอฟต์พาวเวอร์
เคลื่อนเรื่องของแลนด์บริดจ์
แลนด์บริดจ์
เริ่มเคลื่อนเป็นเชิงนโยบายผ่านครม.แล้วเรื่องของสุขภาพแห่งชาติ หลายโครงการเริ่มนับหนึ่งวางตั้งคณะทำงานแล้ว
อันนี้ทำ ครับ
ไอ้นี้
อันนี้ ผ่าน
แต่ที่เห็นได้ชัดในผ่านคือความมุ่งมั่นที่จะขอเวลาเพิ่มเนี่ยแหละ
ได้
ความมุ่งมั่นอ่ะแนวทางที่ยังท้าทายและต้องแก้ไขเรื่องแรกเลยแน่นอนครับดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยโอ้ตั้งแต่วันแรกเลยคนคาดหวังมากนะและก็วันศุกร์ที่ผ่านมาท่านนายกแถลงรายละเอียดออกมาแล้วนั่นคือนโยบายแรกที่คนคาดหวังว่าจะออกมายังไง
ครับ
timing ที่ชัดเจนยังไง
พี่วีผมว่านะ
ฮะ
ไอ้เงินดิจิทัลเนี่ยจะเป็นตัวชี้ชะตารัฐบาลเศรษฐาทวีสิน
ก็แน่นอนแน่นอน
มันมีหลายตัวชี้นะ
เพราะกระบวนการหลังจากนี้ไปต่างหากที่มันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าที่ประกาศไว้เนี่ยมันสำลิดผลหรือไม่ อ้าวค่าแรง
ค่าแรง
ค่าแรง
ประกาศเพิ่ม600 บาท
คือตอนนโยบายของเพื่อไทยบอกว่า600ในปี2570 ก็คือ
70 ก็คือครบสมัย
ปีที่5
ปีที่4 ครบสมัย
ปีที่ 4 ครบสมัยแล้วก็ถ้าเลือกเรามาได้ 600ไม่
ก็ได้ไม่ใช่ต้องได้ก่อน ไม่
ปี70 ปี 70 600แต่ว่าใน4 ปี
ปี70 ไง ก็ครบ 4 ปีไง
ใน4ปีนี้ขอ400ก่อน
แต่ไม่จะเริ่มต้นที่
400ก่อน
400จะเริ่มต้น400นายกประกาศว่าเนี่ยจะเริ่มต้นให้ได้ภายในปีใหม่นี้ปรากฏว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานซึ่งรับผิดชอบสูงสุด
ถูกต้อง ใช่ไหม
ว่าไง
ที่จะเสนอเข้าครม.มันเริ่ม400ไม่ได้ทั่วประเทศ แปลว่าอะไร
เอาก็เรากินข้าวกันแล้วไม่คุยกันเรื่องนี้เหรอ
รัฐมนตรีพิพัฒน์ไม่ได้ไปกินด้วยนะ
ไม่คุยหัวหน้าก่อน
ไม่ได้คุยไม่ได้กิน
หัวหน้าหนูไปนี่
เอาหัวหน้าก็ไป
หัวหน้าหนูไป
คือเงื่อนไขของกระทรวงแรงงานเขาบอกว่า ตอนนี้ได้ใช้5หน่วยงานของกระทรวงแรงงานเนี่ย
ครับ
ไปสำรวจความต้องการค่าขึ้นค่าแรงวันที่17เนี่ยได้ข้อมูลมาแล้วก็จะสรุปว่าเพิ่มได้เท่าไหร่นะ
แต่ก่อนสรุปเนี่ยรัฐมนตรีพิพัฒน์บอกนะ
มีธง
มีบอกแล้วได้ไปตรวจสอบแล้ว ลูกจ้างบอกว่าไม่ขอขึ้นเพราะกลัวตกงานเพราะกลัวนายจ้างอะปิดบริษัท
ครับ เพราะฉะนั้นเรื่องค่าแรงก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งอีกตัวแปรหนึ่งที่จะวัดเรื่องของนโยบายรัฐบาล
นี่
ครับ
เหมือนกัน
พี่วีมันบอกเราเรื่องเดียว ระหว่างนโยบายกับแนวปฏิบัติไม่สอดรับกัน
ครับ
ในแง่ของ Public Policy คือการบริหารนโยบายสาธารณะมันต้องเห็นชุดเดียวกันก่อน นี่เรื่องหนึ่ง
นโยบายเรื่องของด้านความมั่นคงกอรมนพัฒนากองทัพ
อันนี้ท้าทายประกาศชัดที่สุดคือยกระดับพัฒนากองทัพลดขนาดกองทัพ เปลี่ยนสภาพของกอรมนเพิ่มศักยภาพไปในแนวอื่นไม่ยุบ
คือ ตอนนี้ถูกคอมเมนต์เยอะในเรื่องกองทัพเรื่องทหารเพราะว่า ตอนที่เป็นฝ่ายค้าน โอ้โหจะไปปฏิรูปกองทัพจะไปจัดการเรื่องของการเกณฑ์ทหารจะจัดการกรมนต่างๆวันนี้พอกลายเป็นบิ๊กทิน
ของเพื่อไทย ครับ
พรรคก้าวไกลก็คอมเมนต์เลยบอกอ้าวเปลี่ยนไป บิ๊กทินเปลี่ยนไป
ซึ่งทางเพื่อไทยเขายืนยันนะว่า
นี่
นโยบายไม่เคยเสนอยุบกอรมนก้าวไกลเสนอแต่เรื่องพัฒนากองทัพเนี่ยมีความใกล้เคียงกัน
ครับตอนนี้เราต้องเข้าใจอยู่เรื่องหนึ่งสิ่งที่รัฐบาลเศรษฐาทำและบิ๊กทินของพี่ช้างทำเนี่ย
ไม่ใช่บิ๊กทิน
คือบริหารอำนาจครับ
ครับ
เสาค้ำยันรัฐบาลมีไม่กี่เสาอะคุณไปโค่นหนึ่งเสาอะ
คือ
รัฐบาลก็เอียง
ก็นี่ไงที่ผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ผมบอกนะคนเราตอนไม่อยู่ในอำนาจวิจารณ์ได้หมด พอมาอยู่ในอำนาจคิดถึงความมั่นคงแบบพี่โอว่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นพี่โอบอกเองนี่ว่าคือพอมาเห็นจริงๆเนี่ยเสาค้ำยันอำนาจคือกองทัพ พอเสร็จแล้วไปจัดการกองทัพอำนาจเป็นไง
อำนาจโอ้อำนาจก็เซดิ
ไม่ได้
นั่นไง
นี่พี่ทินท้าบิ๊กทินท้า ลองมาเป็นรัฐบาลเองดิ
และที่ปัญหาคือบิ๊กทินเข้าไปเนี่ยคนที่จัดวางไว้ก่อนทั้งหมดแต่งตั้งกองทัพต่างๆไม่ใช่บิ๊กทินไม่ใช่เพื่อไทยเป็นบิ๊กตู่
ครับ เป็นบิ๊กตู่ และตอนนี้คนของบิ๊กตู่ก็ประกบบิ๊กทิน
จริงอันนี้จริงมันจะเคลื่อนยังไงล่ะ
นี่ไม่ได้ประกบธรรมดาประกบแบบขนาบข้าง
ไอ้นั้นเรื่องของนโยบาย เรื่องของการทำงานเป็นทีมของพรรคร่วมเมื่อกี้
นี่ไง
ก็บอกแล้วตัวอย่าง
อันนี้ไง
เป็นพรรคร่วมนะ
นั่นคือตัวอย่างหนึ่งนะเรื่องค่าแรงตัวอย่างที่สองเรื่องน้ำตาล
โอ้โหอันนี้
น้ำตาลเป็นความไม่คุยกันไม่บูรณาการระหว่างกระทรวงอุตสาหกรรมกับกระทรวงพาณิชย์ไม่รู้เกิดขึ้นอะไรเกิดอะไรขึ้นแหละแต่ว่าไม่คุยกันแน่นอน
ครั้งแรกกระทรวงอุตสาหกรรมเสนอ4 บาทขึ้น4 บาท
ถูกต้อง
กระทรวงพาณิชย์บอกว่าเป็นสินค้าควบคุมไม่ให้ขึ้น
แล้ว
ตอนนี้มีข่าวอีกแล้ว
ยังไงอีกอะ
บอกว่าชาวไร่อ้อยบอกว่าได้รับสัญญาณบอกว่าจะขึ้น2 บาท
ข่าวมาจากอุตสาหกรรมเหรอ
ถูกต้อง
อ๋อสี่ไม่ได้ขอสอง
นี่ขอต่อ
นี่พี่วีอ้อยน้ำตาลเนี่ยเราเคยเผชิญมรสุมมาแล้วนะ
ครับ
บราซิลมันฟ้องนะมันไม่ใช่สินค้าควบคุมนะคุณ
อ้าว
ใช่
พอไปควบคุมปุ๊บมันมีปัญหาที่ควบคุมคือควบคุมราคาสินค้าที่ใช้น้ำตาลเป็นองค์ประกอบมาได้ แต่ควบคุม
ต้นทุนน้ำตาล
น้ำตาลเมื่อไหร่จะยุ่งอีกนะ
เพราะกระทรวงพาณิชย์ที่ทางเพื่อไทยเขากำกับดูแลเนี่ยถ้าขึ้นน้ำตาลปั๊บเกี่ยวข้องกับสินค้าเพียบเลย
ครับ อุตสาหกรรม
โอ้แล้วเวลาด่าไม่ได้ด่ากระทรวงอุตสาหกรรมนะด่ากระทรวงพาณิชย์
ใช่
เพราะฉะนั้นไปคุยกัน
นี่ ที่เขาเคลียร์ใจกันที่ทานอาหารเนี่ยเขาไม่คุยเรื่องนี้กันเหรอ
นี่แหละ
ไม่รู้
ก็ผมคิดว่ามันเวลาทำงานไปแล้วเนี่ยนะผ่านไป2 เดือนเนี่ยจะเห็นว่ามันไม่ได้ smooth กัน 100% ก็เลยมีภาพนี้เกิดขึ้น
ภาพนี้นะ
ภาพนี้ครับไปเรียกว่าไปดินเนอร์กันที่
ดินเนอร์ เชิญก็เชิญหัวหน้าพรรคทั้งหมด10ท่านเชิญหัวหน้าพรรคเดี๋ยวครับเชิญหัวหน้าพรรคร่วมครับผมพูดแค่นี้แหละก็เชิญหัวหน้าพรรคร่วมครับ
แถวสาทร คนนั้นเขาปิดบ้านแล้ว
<laughs> แล้วหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐอยู่ไหนครับ
ตอนนี้
อยู่ที่ป่าครับ
เขามอบส่งตัวแทน มีพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ
ประธานที่ปรึกษาประธานที่ปรึกษา
นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นหัวหน้าส่งตัวแทนแล้วก็มีร้อยเอกธรรมนัส
เล ขา
เลขาพรรค
ในตอนนั้นนะ
นะครับ
นี่ทานอาหารด้วยกันคุยด้วยกันเขาบอกว่าบรรยากาศชื่นมื่น
ครับ
เป็นการเขาเรียกอะไรทานอาหารแล้วก็เป็นการเคลียร์ใจกันไปด้วย
แน่นอนเขาบอกว่าในเวทีที่ไม่ทางการเนี่ย
ครับ
บางเรื่องที่ซับซ้อนเนี่ยมันสามารถคลี่คลายไปได้นะครับในการดินเนอร์ต่างๆแล้วก็ตอนนี้ก็บอกแล้วว่าจะมีการทานอาหารกัน1 เดือนครั้ง2 เดือนครั้งก็แล้วแต่ครั้งต่อไปเนี่ยภูมิใจไทยเป็นเจ้าภาพนะ ท่านรองอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยเป็นเจ้าภาพในการที่จะดินเนอร์ครั้งต่อไปเพราะฉะนั้นนี่คือ60
ครับ
วัน ของ นายกเศรษฐาทวีสินและก็ของรัฐบาล ชุดนี้นะครับ